อยากจะถามมาก คือพวกเด็กไทยที่ชอบฟังเพลงเกาหลี นะครับ ฟังรู้เรื่องเหรอ ฟังรู้เรื่องเหรอครับ นะคือเราก็เป็นเด็กไทยนะก็ฟัง ไม่น่าจะรู้เรื่องนะครับแล้วผมก็มีลูกศิษย์นะที่เป็นพวกนี้นะครับแบบบ้าเกาหลีสุดๆเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่เคยสนใจภาษาอังกฤษสนใจแต่อีพวกเกาหลีใช่ไหมครับ ไปยืนดักเขาเนี่ยอีพวกเกาหลีก็ออกมาพูดอยู่ไม่กี่ประโยคใช่ไหม 안녕하세요ฮันตะกะเดบะเดโบ ผมรักคุณ เป็นเหี้ยอะไร ขอโทษที่รุนแรง มันอึดอัดใจ ฟังออกแล้วครับเพลง ลิงคิงคองลิงคิงคองนี่ก็ลิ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 งคิงคองลิงคิงคองนี่ก็ลิงนี่ก็ลิงนี่ก็ลิงนี่ก็ กร่อยจะกินน้ำกร่อยจะกินน้ำกร่อยจะกินน้ำกร่อย กร่อยจะกินน้ำกร่อย No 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 yeah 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 no no yeah yeah no เอายังไงเอายังไง คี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 เอายังไงเพลงเกาหลี ฟังรู้เรื่องเหรอ ไอ้พวกลูกศิษย์ผมก็จะชอบด่าทำไมอาจารย์ชอบมาว่าพวกหนูล่ะคะทำไมก็หนูชอบอย่างเงี้ยพี่เข้าใจที่ไม่ได้ว่าฟังเลยเป็นความสุขของหนูเนี่ยนะครับแต่วันๆเนี่ยถ้าหนูไม่ทำอะไรฟังแต่เพลงเกาหลีทั้งวันแล้วก็นั่งเมอโอ้ย หล่อ น่ารักเพลงก็พอลิงกิงคองเพลงเนี้ยชอบ ก็เต้นเซ็ก